สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมที่น่ารักของมินจังทุกคนเลยนะคะ EP นี้มินจังก็ได้พาทุกคนเดินทางมาจนถึงนะคะ EP ที่ 170 กันแล้วนะคะ 170 โอเค ก็เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ ตอนนี้ชื่อตอนว่าพลังจิตสังหารนั่นเอง อสรพิษสีเทานั้นยาวราวๆ3 นิ้วและตัวหนากว่านิ้วโป้งเล็กน้อย พลังที่อยู่ในร่างของงูที่ดิ้นรนนี้ สามารถฆ่าผู้ฝึกตนในนภาที่หนึ่งได้อย่างง่ายดายแต่ทว่านิ้วของจ้าวเฟิงนั้นราวกับเหล็กที่คีบร่างเรียวนั้นเอาไว้ ฆ่ามันไม่ดีแล้วข้าติดพิษ ใบหน้าของกวานเฉินเขียวคล้ำในขณะที่นั่งอยู่บนพื้น พยายามที่จะขับพิษออก ทั้งหลินฟ่านและหลันเซียวหยวนมองไปทางจ้าวเฟิง ด้วยสายตาที่แปลกประหลาด อสรพิษนั้นเงียบ ทั้งยังกลมกลืนไปกับรอบด้าน กระทั่งกวานเฉินยังถูกกัด และแม้ว่าชายหนุ่มนั้นอาจจะประมาทด้วยความเหนื่อยล้า ความร้ายกาจของอสรพิษนั้นก็ยังคงเด่นชัด แต่ทว่าจ้าวเฟิงนั้นราวกับว่าระมัดระวังเอาไว้ เพื่อที่จะจับอสรพิษได้อย่างง่ายดายนัก หลินฟ่านนั้นกระทั่งเคลือบแคลงว่าเด็กหนุ่มตระกูลจ้าวอาจจะรู้อยู่แล้วว่างูอยู่ตรงนั้น แต่ทว่าไม่ได้เอ่ยเตือนกวานเฉินโดยตั้งใจ มันคืออสรพิษเทาเงาทมิฬหนึ่งในสัตว์อสูรเหยาที่มีพิษร้ายแรงในการทำให้ร่างกายของคู่ต่อสู้ชาหนึบ ภายในเวลาหนึ่งชั่วยามพิษจะแพร่กระจายไปทั่วร่าง กระทั่งผู้ฝึกตนในขอบเขตก่อกำเนิดปราณยังสูญเสียการควบคุมร่างกายของตน กระทั่งพวกเขาตายด้วยความหิวโหย จ้าวเฟิงแย้มยิ้มบาง เมื่อได้ยินเช่นนั้นใบหน้าของกวานเฉินก็ซีดเทาลง เพราะเขาเพิ่งจะกินยาแก้พิษชั้นจิตวิญญาณไป แต่ทว่ากลับไร้ผลใดๆ จ้าวเฟิงบี้ร่างของอสรพิษเทาเงาทมิฬอย่างรวดเร็ว และนำถุงน้ำดีของมันออกมาก่อนจะกินมันลงไป รสของน้ำดีนั้นมันขมปร่าและเผ็ดร้อน แต่ทว่าหลังจากที่มันเข้าไปในร่างแล้ว ความรู้สึกรุ่มร้อนก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเด็กหนุ่ม พลังในน้ำดีของอสรพิษนี้สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้จิตวิญญาณของคนผู้หนึ่ง รวมทั้งทำให้ปราณแท้บริสุทธิ์ขึ้น การทดสอบนี้เต็มไปด้วยสมบัติโดยแท้ จ้าวเฟิงเลียริมฝีปากพร้อมด้วยความพึงพอใจที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้า ในฐานะของอัจฉริยะของสำนัก เขารู้เรื่องเกี่ยวกับยาและพิษจำนวนมาก ศิษย์น้องเจ้า เจ้าเป็นอัจฉริยะในการทำยา เจ้าคงรู้ว่าจะกินยาแก้พิษนี้ได้ยังไง กวานเฉินยิ้มออกมา มันไม่มีทางรักษา เด็กหนุ่มตระกูลจ้าวลั่นศีรษะและมองไปยังอีกฝ่ายราวกับกำลังมองคนตาย เขาเมินเสียงขอร้องและสบถสาปแช่งของชายหนุ่มก่อนจะกวาดตามองไปรอบๆ ครู่ต่อมา เจ้าจะหนีไปไหน ร่างของจ้าวเฟิงพุ่งวูบพร้อมกับที่เด็กหนุ่มจับอสรพิษเทาเงาทมิฬได้อีกตัว เช่นก่อนหน้าเขาได้นำถุงน้ำดีของมันออกมาและกินมันเข้าไป น้ำดีนั้นสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้ร่างกาย และทำให้ปราณแท้บริสุทธิ์ได้ สร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งให้แก่เขาในการเข้าสู่นภาที่สาม หลินฟ่านและหลันเซียวหยวนต่างนิ่งอึ้ง จุดแข็งของอสรพิษเทาเงาทมิฬนั้นก็คือการหลบซ่อน และกลมกลืนไปกับรอบด้าน แต่ทว่าจ้าวเฟิงนั้นสามารถค้นหาและฆ่ามันได้อีกครั้ง หลังจากนั้นเล็กน้อย พิษในร่างของกวานเฉินก็ค่อยๆจางหายไปอย่างช้าๆ เจ้ากล้าหลอกข้าได้ยังไง กวานเฉินเอ่ยอย่างกราดเกรี้ยว พิษนี้สามารถต่อต้านได้โดยพลังฝึกตนในนภาที่สี่ของเขา คำกล่าวของอีกฝ่ายก่อนหน้านั้น อาจจะเพียงแค่ต้องการทำให้เขาหวาดกลัว ข้าไม่ได้โกหกท่าน อสรพิษมิอาจคุกคามผู้ฝึกตนในนภาที่สี่แห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ ดังนั้นแล้วจึงไม่มีความจำเป็นในการรักษา เจ้าเฟิงเอ่ยอย่างหยอกล้อ มันเป็นสิ่งที่ง่ายดายอย่างมากในการรักษาพิษนี้ สิ่งที่คนผู้นั้นจำเป็นต้องมีก็คือการอยู่ในนภาที่สองแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ และโคจรโลหิตกับปราณแท้ของพวกเขาไปทั่วร่าง เจ้าเฟิงนั้นบอกเรื่องนี้กับหลินฟานและหลันเซียวหยวนเพียงสองคนอย่างลับๆ เด็กหนุ่มนั้นเป็นเพียงผู้เดียวที่รู้เรื่องยาในบรรดาผู้ที่เข้ามาในถ้ำครั้งคราวนี้ แน่นอนว่าอีกคนที่อาจจะรู้เกี่ยวกับเรื่องยานั้นก็คือหลิวเย่เอ๋อ อาจารย์ของนางนั้นคือแม่เฒ่าหลิวเย่ นักปรุงยาที่เก่งกาจที่สุดในสำนัก ในฐานะของศิษย์ของสตรีผู้นั้น เด็กสาวควรจะเรียนรู้ได้อย่างมาก ไปเถอะ สีหน้าของกวานเฉินน่าเกลียดเป็นอย่างมาก แต่ทว่าไม่มีสิ่งใดที่เขาสามารถทำได้ เจ้าเฟิงนั้นราวกับมัจฉาในน้ำในบัดนี้ เขานั้นเหมาะสมกับการเอาชีวิตรอดยิ่งนัก นอกจากนั้นทั้งหลินฟ่าและหลันเซียวหยวนก็ดูจะเชื่อฟังเด็กหนุ่ม หนึ่งวันและหนึ่งคืนต่อมา กลุ่มของทั้งสี่ได้สำรวจไปทั่วเขาวงกต ทุกๆชั่วขณะหนึ่ง พวกเขาจะเผชิญหน้ากับการโจมตีของค้างคาวนิลโลหิต นอกจากนั้นมันยังมีสัตว์อสูรเหยาอันตรายที่ซ่อนกายอยู่ภายในถ้ำอย่างอสรพิษเทาเงาทมิฬ ผีเสื้อและกระทั่งงูเหลือม จ้าวเฟิงนั้นดูราวกับสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ และเด็กหนุ่มช่วยเหลือเพียงหลินฟ่านและหลันเซียวหยวน ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้น กวานเฉินเป็นเพียงผู้เดียวที่ต้องเผชิญหน้ากับทุกอย่างและเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก ในขณะที่จ้าวเฟิงและอีกสองคนนั้นราวกับปลาในน้ำ ในระหว่างทางเด็กหนุ่มผมครามได้ฆ่าอสรพิษไปจำนวนมาก และกลืนกินน้ำดีของพวกมัน ทำให้เขาเข้าถึงข้อกำหนดที่เขาต้องการในการทะลวงเข้าสู่นภาที่สาม ดังนั้นแล้วเขาจึงได้ให้น้ำดีบางส่วนแก่หลินฟ่าน อีกฝ่ายบัดนี้ได้เข้าสู่ขั้นปลายของนภาที่สองด้วยเหตุผลจิตวิญญาณม่วง และน้ำดีของอสรพิษ จ้าวเฟิงผู้นี้แปลกประหลาดนัก ขนทั่วร่างของกวานเฉินลุกชัน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ไม่เพียงแค่เขาไม่อาจจะคาดคำนวณของจ้าวเฟิงได้ เป็นเขาซะเองที่เผชิญหน้ากับอันตรายทุกครั้ง โชคดีที่เขาอยู่ในนภาที่สี่แห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ เขาจึงมีชีวิตรอดได้ ชายหนุ่มตัดสินใจที่จะแยกจากจ้าวเฟิง เพราะมันเป็นเขาที่ตกอยู่ในอันตรายทุกครั้ง มันเป็นเรื่องบังเอิญที่มากเกินไปแล้ว เขารู้สึกราวกับว่าอีกฝ่ายได้คำนวณทุกสิ่งเอาไว้แล้วทุกครั้ง เรามาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง เด็กหนุ่มตระกูลจ้าวพลันเอ่ยขึ้นในขณะที่เขาชี้ไปยังทางแยกหนึ่ง ในระหว่างทางเด็กหนุ่มยังคงสร้างแผนที่ในศีรษะของเขาต่อไปเรื่อยๆ แต่ทว่าแผนที่นั้นยังไม่สมบูรณ์ จ้าวเฟิงวิเคราะห์และประมาณว่าพวกเขาควรจะเดินมาราวๆ1 ใน 3ของระยะทาง และในวันต่อไปพวกเขาควรจะสามารถหาทางออกได้ ศิษย์น้องเจ้า ความจำและปฏิกิริยาตอบโต้ของเจ้ายอดเยี่ยมนัก เหตุใดจึงไม่มานำทางเล่า กวานเฉินเอ่ยอย่างจงใจ ได้สิ เจ้าเฟิงเอ่ยตอบขึ้นในทันที หากเป็นเช่นนี้เขาจะสามารถไปสำรวจยังที่ที่พวกเขายังไม่ได้ไป และหาทางออกได้ ผลลัพธ์นั้นก็คือทางที่เจ้าเฟิงนั้นเลือก มันจะมีอัตราการเผชิญหน้ากับค้างคาวนิลโลหิตสูงมาก ยิ่งพวกเขาเข้าไปใกล้เท่าใด ก็ยิ่งมีค้างคาวมากขึ้นเท่านั้น เด็กหนุ่มรู้สึกไม่สบายใจเอาซะเลยราวกับมีรังค้างคาวอยู่เบื้องหน้า ในตอนที่เขาคิดเช่นนั้นเอง เสียงร้องจำนวนมากก็ได้ดังขึ้นจากพื้นที่ด้านหน้า เสียงบินของสัตว์อสูรจำนวนนับไม่ถ้วนดังก้องไปทั่วถ้ำ ถอย สีหน้าของเจ้าเฟิงแปรเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง ร่างของเขาพุ่งวูบทันทีที่เสียงร้องที่เต็มไปด้วยพลังจิต ดังขึ้น สั่นสะท้านหัวใจ ทุกคนรู้สึกเจ็บศีรษะ หูและจมูกของหลินฟานปรากฏรอยเลือดขึ้น เสี้ยววินาทีต่อมา ค้างคาวนิลโลหิตจำนวนนับร้อยได้พุ่งทะยานตรงไปยังทั้งสี่ จ่าฝูงค้างคาวที่อยู่ด้านหน้านั้น มีปีกที่กว้าง 2-3 หลา ทุกๆการกระพือปีกจะพัดฝุ่นให้ฟุ้งกระจายขึ้นในอากาศ มันคือราชาค้างคาว มันได้ส่งเสียงร้องบาดหูขึ้นทำให้ปราณแท้ของทุกคนสูญเสียการควบคุมไป พลังฝึกตนของค้างคาวนี้อาจจะใกล้เคียงกับนภาที่ห้า เมื่อมองไปยังฝูงค้างคาว ขนทั่วร่างของเจ้าเฟิงก็ลุกชัน แต่ทว่าโชคดีที่เสียงร้องของราชาค้างคาวไม่ได้ส่งผลต่อเขา ทั้งสี่ถูกล้อมและเข้าสู่การต่อสู้อันหนักหน่วง เมื่อถึงจุดสำคัญพวกเขาต่างก็ใช้ท่าไม้ตายของตนเองออก ฝ่ามือวายุอัศนี เจ้าเฟิงผลักดันฝ่ามือของเขาออกครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกๆฝ่ามือจะจัดการค้างคาวไปได้จำนวนหนึ่ง วิชาดาบคลื่นหวน หลินฟ่านกำดาบยาวของเขาไว้พร้อมกับวาดมันผ่านอากาศ สร้างคลื่นอากาศครอบคลุมไปยังค้างคาวที่อยู่ใกล้ๆ กวานเฉินมีพลังฝึกตนที่สูงที่สุดและร่วมมือกับหลันเซียวหยวน ในการต่อสู้กับราชาค้างคาว ราชาค้างคาวกรีดร้องออกมาหลายครั้งส่งผลต่อสมาธิของทั้งสอง ทำให้พวกเขาไม่อาจจะจัดการมันลงได้ในระยะเวลาสั้นๆ ในเวลาเดียวกันค้างคาวนิลโลหิตใกล้ๆก็ได้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น โดยที่ไม่ว่าจะเป็นตัวใดก็อยู่ในนภาที่หนึ่งเป็นอย่างน้อย ตายซะ กวานเฉินพลันดึงดาบยาวสีบรอนซ์ของเขาออก แล้ววาดมันไปเบื้องหน้า การวาดดาบเพียงครั้งเดียวนี้ได้ฆ่าค้างคาวนับสิบไปในเสี้ยววินาที และทิ้งรอยบาดลึกถึงกระดูกไว้บนร่างของราชาค้างคาว ดาบเดียวนั้นได้บังคับให้ราชาค้างคาวต้องล่าถอย อาวุธชั้นมนุษย์ระดับกลาง เจ้าเฟิงประหลาดใจเล็กๆ มันเป็นอาวุธมนุษย์ระดับกลางเช่นเดียวกับของหลิวเย่เอ๋อ แต่ทว่ามันแข็งแกร่งกว่า 2-3 เท่าเมื่ออยู่ในมือขวาของกวานเฉิน โอกาสดีที่จะจัดการราชาค้างคาว วิ่ง ทว่ากวานเฉินกลับหมุนตัวและทะยานร่างไปยังหนึ่งในทางออกอย่างกระทันหัน วิ่งงั้นเหรอ การกระทำของอีกฝ่ายได้สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าเฟิง เพราะหากกวานเฉินและหลันเซียวหยวนสู้ต่ออีกเล็กน้อย พวกเขาก็สามารถจัดการราชาค้างคาวได้ แต่ทว่าเด็กหนุ่มนั้นไม่รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการแยกทางกับตัวเอง วิ่งแยกกันไป เมื่อเผชิญหน้ากับค้างคาวจำนวนมหาศาลเช่นนี้ จ้าวเฟิงก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว มันมีทางแยกหลายทางที่นี่โดยบังเอิญ กวานเฉินเลือกทางหนึ่งในขณะที่หลันเซียวหยวนเลือกอีกทาง เพราะหลินฟานจดจำได้ถึงสิ่งที่จ้าวเฟิงเอ่ย ทั้งสองจึงเลือกไปในทางเดียวกัน กวานเฉินและหลันเซียวหยวนนั้นล้วนเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสและเจ้าสำนัก หมายความว่าพวกเขาย่อมมีไพ่ลับเป็นของตัวเอง จ้าวเฟิงคิดและไม่ได้ออกปากเรียกหลันเซียวหยวน กลุ่มของค้างคาวได้แบ่งออกเป็น3กลุ่ม พร้อมกับที่ราชาค้างคาวได้พุ่งตามกวานเฉินไป ค้างคาวในนภาที่3แห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณอีก2ตัว ต่างนำฝูงค้างคาวไล่ล่าหลันเซียวหยวน จ้าวเฟิงและหลินฟานโชคร้าย มีค้างคาวในนภาที่3นำกองทัพค้างคาวนิลโลหิตไล่ล่าพวกเขาไป เพราะว่าพวกเขามีคนมากกว่า บัดซบโชคร้ายซะจริง จ้าวเฟิงสบถออกมาเมื่อเขาตระหนักได้ว่าทางเบื้องหน้าเป็นทางตัน ค้างคาวที่ไล่ล่าพวกเขามานั้นมีจำนวน 70-80 ตัว โดยมีผู้นำในนภาที่3แห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ปรากฏตัวขึ้น ศิษย์น้องเจ้าอย่าได้กังวลถึงข้า หาทางฝ่าออกไปเถอะ หลินฟ่านเข้าใจว่าอีกฝ่ายนั้นแข็งแกร่งกว่าเขามาก และตราบเท่าที่เด็กหนุ่มไม่พบกับราชาค้างคาวเขาย่อมสามารถหลบหนีได้ ไม่มีโอกาส เจ้าเฟิงยืนนิ่งพร้อมส่ายศีรษะ ค้างคาวนิลโลหิตกรีดเสียงขึ้นทีละตัว ส่งคลื่นเสียงออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า โจมตีทั้งสองด้วยพลังจิต การที่ทั้งหมดร้องขึ้นพร้อมกัน กระทั่งผู้ฝึกตนในนภาที่สี่แห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณก็ไม่อาจต้านทานได้ เลือดไหลออกจากปาก ตาและหูของหลินฟ่านในขณะที่เขาจะหลบไป แบบนี้ดีกว่า เจ้าเฟิงยืนอยู่ที่ใจกลางการโจมตีของพลังจิตโคจรปราณแท้ของเขาเพื่อป้องกันพลังจิต ภายในมิติในดวงตาซ้ายของเขา แสงสีครามได้กว้าง 2.2 ฟุต และยังคงดูดกลืนพลังจากการโจมตีต่อไปเรื่อยๆ เด็กหนุ่มผมครามดึงที่ปิดตาของเขาออกอย่างช้าๆ เรือนผมโบกพัดไปกับสายลม พลังจิตสังหาร ดวงตาสีครามแหลมคม ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายเก่าแก่โบราณออกมาราวกับว่ามันเป็นเจ้าแห่งความชั่วร้าย จบนะคะกับ EP นี้นะคะทุกคนยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะคะ